ใจเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง ก็ออกตรวจที่ผู้ป่วยนอกนะครับ ก็ตรวจเสร็จ สั่งยาโรคประจำตัวให้คนไข้เรียบร้อย คนไข้ชายสูงวัย ก็ เอ่ยปากถามหมอหลังจากที่หมอเปิดโอกาสให้ พูดคุยอาการเนาะอื่นๆ คนไข้ก็บอกว่าคุณหมอ ขอยาฆ่าเชื้อได้ไหม คนไข้หูก็ไม่ค่อยได้ยิน แต่ว่าก็เออพูดยังพูดได้อยู่เก่ง ขอยาฆ่าเชื้อได้ไหม ด้วยความที่เป็นเราเป็นหมอ แล้วก็ เอ่อก่อนจะจ่ายยาเราก็อยากรู้แหละเนาะว่าทำไมคนไข้ถึงอยากใช้ยานี้ เราจะไม่ได้จ่ายยาให้กับคนไข้ตามคำขอ โดยปกติแล้วเวลาเราจะจ่ายยาให้คนไข้ก็คือหนึ่งต้องมี วินิจฉัย โรคก่อนนะ การวินิจฉัยโรคได้ก็จะต้องมาจากการซักประวัติตรวจร่างกาย แต่อันเนี้ยตั้งต้นโดยที่คนไข้ขอยาเลย โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเนาะ เราก็ถามคนไข้นะครับ ว่าทำไมคุณตาอยากใช้ยาฆ่าเชื้อล่ะ เป็นอะไร คนไข้ก็ยอมเปิดปากออกมาว่า เออเนี่ย เอ่อ ช่วงนี้มันมีอาการ เยี่ยวขัด ก็คือปัสสาวะขัดเนาะ ปัสสาวะมันแสบ อ่า เราก็สงสัยละ ผู้ชายนะ มีอาการปัสสาวะขัดแสบ อ่า แล้วก็อยากได้ยาฆ่าเชื้อ เราก็ไป ย้อนดูนะ ผลการตรวจ ทางห้องปฏิบัติการวันนี้บังเอิญโชคดี ว่าเราตรวจปัสสาวะคนไข้ไว้เนาะ เพื่อติดตามการใช้ยาตัวหนึ่ง เราก็ไปดู อ่ะ ก็ เราก็เห็นแล้วแหละนะว่าผลตรวจปัสสาวะคนไข้ปกติเลย เราเพิ่งบอกคนไข้ไปเมื่อกี้ ว่าผลตรวจปัสสาวะปกตินะ ไม่มีติดเชื้ออะไร แต่ทำไมคนไข้ถึงอยากได้ยาฆ่าเชื้อและบอกว่าปัสสาวะแสบ มันก็นำไปสู่ความสงสัยอีกแล้วว่า เอ๊ะ อะไรทำให้เขาเกิดอาการอย่างนี้ เราก็นึกถึงโรค ที่ทำให้คนไข้มีอาการเหล่านี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม มีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับ ที่นึกถึงในตอนนั้นเวลาคนไข้สูงอายุมา แล้วปัสสาวะบอกว่าแสบขัด ตรวจปัสสาวะก็ดูปกติดีอะไรเงี้ย ไม่ได้ติดเชื้อ เอ๊ะ หนึ่ง มันฉี่ลำบากหรือเปล่า เป็นต่อมลูกหมากไหมเนาะ อันที่สอง มันมีติดเชื้อจริงหรือเปล่า แต่ว่าตรวจปัสสาวะไม่เจอ หรือมันเป็นหนอง หรือเป็นอย่างอื่นเนาะ อันที่สาม ท่อมันตันหรือเปล่าเนาะ ท่อปัสสาวะ อะไรเงี้ย หรือมีโรคอย่างอื่น เช่นน่องนิ่วอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คนไข้รู้สึกว่าปัสสาวะแสบ แต่ว่าถ้าไม่นิ่วจริงมันน่าจะ แล้วปัสสาวะแสบมันน่าจะเจอแล้วแหละเนาะ ตรวจปัสสาวะมาอะไรเงี้ย ก็เริ่มถามคำถามนะ ที่นำไปสู่การวินิจฉัยโรคว่าเป็น เอ่อท่อปัสสาวะเออเป็นต่อมลูกหมากโตหรือเปล่า ก็ถามกว่า กว่าจะได้คำตอบคือถามคนไข้หนึ่ง สอง สามคนไข้ตอบสี่ ห้า หก ถามเวลาอย่าคาดหวังว่าคนไข้จะตอบได้เช่น เป็นมานานเท่าไหร่ คนไข้ก็บอกก็เพิ่งเป็นมาแต่ก็เป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับเรามากเพราะว่ามันจะช่วยวินิจฉัยหรือแยกโรคหรือตัดโรคบางโรคออกได้แต่คนไข้ส่วนมากมักจะไม่เข้าใจและก็ไม่สามารถบอกเราได้ว่าเวลาเท่าไหร่ แต่หมอก็ไม่ละความพยายาม ก็ถามต่อว่า เออมันเริ่มเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ รอบที่แล้วมาหาหมอเป็นหรือยัง หรือเพิ่งเป็นมาบอกได้ไหมว่าเป็นเท่าไหร่หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนถามนานมากกว่าคนไข้จะยอมเผยออกมาว่าเออเนี่ยก็เพิ่งเป็น เยอะๆเนี่ยช่วงเดือนนึงปัสสาวะเริ่มแสบ แสบนะคุณหมออย่างเงี้ยกลัวมันติดเชื้อเราก็ถามไปอีกว่า อ้าวแล้วตอนเริ่มปัสสาวะมันต้องเบ่งไหม นี่ถึงคำนี้คนไข้ก็ยอมเฉลยออกมาว่า ก็ไม่ได้เบ่ง แล้วปัสสาวะมันใช้เวลานานไหมกว่าจะเยี่ยวออกคนไข้ก็เฉลยอีกว่า ก็ ก็ยืนนานอยู่กว่าจะเยี่ยวออกอ้าวเข้าทางเอ๊ะ อย่างนี้แปลว่าอาจจะเป็นต่อมลูกหมากโตหรือเปล่ายืนแล้วเยี่ยวไม่ออกแล้วเยี่ยวมันรู้สึกว่ามันขัดขัดเนาะ ก็เลยอ่ะขอตรวจร่างกายเพิ่ม เรื่องโรคประจำตัวนี่สั่งยาเรียบร้อยแล้วนะเตรียมกลับบ้านแต่ ดันมาขอยาฆ่าเชื้อเนาะ ก็ไปตรวจร่างกายเพิ่มนะทำอะไรเอ่ยล้วงก้นเพื่อดูต่อมลูกหมากนะครับก็ให้คนไข้ขึ้นเตียงนะจัดท่าให้เหมาะสมเรียกพี่พยาบาลเข้ามา เพื่อช่วยในการล้วงก้นดูว่าต่อมลูกหมากเป็นยังไงมีมะเร็งไหมเนาะ เราก็ตรวจตามกระบวนการเนาะวิธีการตรวจของแพทย์นั่นแหละ ล้วงเข้าไปคลำต่อมลูกหมากก็ค่อนข้างโตนะประมาณ สามถึงสี่ นิ้วมือได้แต่เรียบไม่มี ไม่มีก้อน ก็คิดว่าอ่ะน่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตเป็นผู้ชายสูงอายุเข้าได้อาการเข้าได้เนาะ ก็มาดูยาว่าจะสามารถสั่งยาให้ได้ไหมถ้าโดยส่วนตัวเราไม่ใช่หมอที่รักษาเรื่องต่อมลูกหมากโดยตรงนะแต่พอสั่งการรักษาด้วยได้เบื้องต้นได้เราก็ให้ยาก็รีก็มารีวิวดูยาอ่ะก็มียาอยู่แล้วนี่นา ที่ช่วยเรื่องของการขยาย ตัวของท่อปัสสาวะอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เพียงพอเนาะ อาจจะต้องใช้ยาอย่างอื่นเพิ่มเติม ก็ให้ความมั่นใจคนไข้ว่าเออคุณตาไม่ติดเชื้อนะตรวจปัสสาวะเรียบร้อยแล้วไม่มีการติดเชื้อที่จะเป็นสาเหตุของอาการในครั้งนี้แต่หมอสงสัยว่าเป็นต่อมลูกหมาก เดี๋ยวจะส่งตรวจผลเลือดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาว่ามีมะเร็งร่วมด้วยไหมเนาะอันนี้พูดตามตรงไปเลยกับคนไข้ เพื่อจะให้เขาไปเจาะเลือดอีกทีนึงให้เขาเห็นความสำคัญว่ามันจำเป็นต้องเจาะอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ สั่งยาอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อรักษาอาการต่อมลูกหมากนะแล้วก็ถ้าสามารถ ส่งต่อให้กับแพทย์เฉพาะสาขาได้เช่นศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะก็ส่งต่อเพื่อให้เขาช่วยปรับยาให้น่าจะดีกว่าให้เราดูเอง นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในห้องตรวจนะครับที่คนไข้ มาด้วยโรคประจำตัวนะเป็นโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี สั่งยาให้เรียบร้อยแล้วแต่ ขอยาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมแต่ เมื่อตรวจซักประวัติตรวจร่างกายนะครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีเลยนะ คนนี้นะครับกว่าจะซักกว่าจะเค้นออกมาได้แล้วก็ตรวจร่างกาย ก็นึกถึงว่าเป็นต่อมลูกหมากโตนะครับแล้วก็ให้ยาเพิ่มเติมไป นะครับฉะนั้นเนี่ย ชีวิตการเป็นหมอมันมันมีความยุ่งยากซับซ้อนนอกจากมิติของความรู้และองค์ความรู้ทางการแพทย์แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมิติของผู้ป่วยที่มาหาเรา การให้ประวัติการตรวจร่างกาย จังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับของการปฏิบัติงาน